อยากมีโชคมีลาภสวดคาถาขอลาภของหลวงปู่หลิว แล้วตามด้วยคาถาพญาเต่าเรือนทุกๆวัน เชื่อจะเกิดอานุภาพหนุนนำโชคลาภให้เห็นผล เทพเจ้าพญาเต่าเรือน คือฉายาหลวงปู่หลิว ปันนโก แห่งวัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงพุทธาคม ผู้สร้างและปลุกเสกพญาเต่าเรือน เครื่องรางที่มีอานุภาพแรง ให้ผลด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม ค้าขาย ด้วยประสบการณ์ของผู้บูชา จึงทำให้พญาเต่าเรือนได้รับความนิยมอย่างมาก ขณะเดียวกัน หลวงปู่หลิว ท่านยังเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีความเมตตาต่อญาติโยม อีกทั้งยังเปี่ยมด้วยพุทธาคมอันแก่กล้า จึงไม่แปลกว่าในปัจจุบันมีผู้ที่ศรัทธานิยมบูชาหลวงปู่หลิว ตลอดจนเครื่องรางพญาเต่าเรือนของท่านอย่างกว้างขวาง เพราะเชื่อว่าบารมีของหลวงปู่หลิว และพญาเต่าเรือนจะบันดาลโชคลาภและความปรารถนาให้กับผู้ศรัทธา จึงมีคาถาขอลาภหลวงปู่หลิวให้ผู้ศรัทธาได้สวดบูชา เพื่อขอพึ่งบารมีหลวงปู่หลิว ดังต่อไปนี้ การบูชานั้นให้จุดธูป3ดอกหรือ5ดอกก็ได้ คาถาขอลาภหลวงปู่หลิว ตั้งนะโม3จบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จะขอลาภหลวงปู่หลิว จะมหาเถรา สุวรรณมามา ราชมามา เพชรมามา อาหาระมามา ขาทะนียะมามา โภชนียะมามา สัพเพชนา พะหูชนา สัพพบูชา พะวันตุเม นะชาลีติ อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ แล้วต่อด้วยคาถาพญาเต่าเรือน นะมะพะทะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะอุทะกะ เมมะมะอุอะ จากนั้นอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนา โดยก่อนจะขอพรให้ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองและนำพาสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ได้ แล้วระลึกถึงชาติที่พระองค์เสวยชาติเป็นพญาเต่าเรือนอันมีจิตเมตตาต่อผู้คนปรารถนาให้ผู้คนพบแต่ความสุขหากขอพรในสิ่งที่สุจริตพึงอธิษฐานไปตามนั้นแล้วท่านจะสมปรารถนาทุกประการ สำหรับวันบูชานั้นให้บูชาในวันพระเป็นหลัก การเปลี่ยนน้ำให้เปลี่ยนทุกวันโกนคือก่อนวันพระ1 วัน ยามสวดบูชานั้นให้สวดบูชาก่อนนอนทุกคืนและก่อนเปิดร้านพยายามภาวนาพระคาถานาสังสิโมให้บ่อยจนจิตเป็นสมาธิแล้วท่านจะพบกับความอัศจรรย์ในอำนาจของพญาเต่าเรือน เคล็ดลับอีกอย่างสำหรับการบูชาพญาเต่าเรือนขนาดเล็กสำหรับพกติดตัวคือหากท่านสามารถพกติดตัวได้ตลอดก่อนออกจากบ้านหรือไปหางานให้ท่านยกเอาพญาเต่าเรือนขึ้นจบบนศีรษะแล้วภาวนาพระคาถาเต่าเรือนทำตามขั้นตอนการขอพรพญาเต่าเรือนดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น พร้อมทั้งระลึกหน้าของบุคคลที่เราจะไปพบอธิษฐานขอพรให้ประสบความสำเร็จยามไปพบหน้าบุคคลผู้นั้นหากเป็นคนใจแข็งให้ภาวนาในใจขณะที่พบภาวนาสั้นๆว่านาสังสิโมสี่คำนี้จะช่วยให้ร้ายกลับกลายเป็นดี ทำไมถึงต้องเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวท่านเคยบอกไว้ว่าต้องการทำวัตถุมงคลให้แปลกและดีจึงนึกถึงเต่าเพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนยาวเต่าเป็นสัตว์ที่มีศีลธรรมนอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังเคยเสวยพระชาติเป็นพญาเต่ามาแล้ว หลวงปู่หลิวได้เล่าถึงตำนานพญาเต่าเรือนว่าเมื่อสมัยพุทธกาลนั้นมีพญากาเผือกผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ริมแม่น้ำใหญ่พญากาเผือกตัวเมียได้ออกไข่มา5 ฟองในรังบนต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนั้น อยู่มาวันหนึ่งพญากาเผือกทั้งสองได้บินออกไปหากิน ปล่อยให้ไข่ทั้ง5ฟองอยู่ในรังโดยไม่มีใครเฝ้า วันนั้นได้เกิดพายุรุนแรงขึ้นบริเวณริมฝั่งแม่น้ำแห่งนั้น ไข่ทั้ง5ฟองจึงถูกพายุพัดตกลงไปในแม่น้ำแล้วลอยน้ำกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง ไข่พญากาเผือกได้ถูกเก็บไปเลี้ยงโดยสัตว์ชนิดต่างๆคือ ฟองแรกเต่านำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่สองพญานาคนำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่สามพญาราชสีห์นำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่สี่โคนำไปเลี้ยงไว้ ฟองที่ห้างูนำไปเลี้ยงไว้ ไข่แต่ละฟองนั้นเมื่อถูกนำไปเลี้ยงก็ได้มีพระโพธิสัตว์มาเสวยพระชาติเป็นสัตว์ตามที่ถูกเก็บมาเลี้ยงดู เช่น ไข่ฟองแรกเต่าเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็มาเสวยพระชาติเป็นเต่า ไข่ฟองที่สองพญานาคเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นพญาเต่า ไข่ฟองที่สามพญาราชสีห์เก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นพญาราชสีห์ ไข่ฟองที่สี่โคเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นโค ไข่ฟองที่ห้างูเก็บไปเลี้ยง พระโพธิสัตว์ก็เสวยพระชาติเป็นงู ในกาลต่อมาพระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์ได้มาเกิดใหม่ในชาติสุดท้ายเป็นพระพุทธเจ้าตามลำดับดังนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์แรกทรงพระนามว่ากะกุสันโธ พระพุทธเจ้าองค์ที่สองทรงพระนามว่าพระโกนาคมโน พระพุทธเจ้าองค์ที่สามทรงพระนามว่ากัสสโป พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ทรงพระนามว่าโคตาโม พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรโย ซึ่งยังไม่ประสูติ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก่อนจุติต้องเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์เพื่อบำเพ็ญบารมีมาแล้ว เป็นร้อยชาติ เป็นพันชาติ หรือเป็นหมื่นชาติเลยทีเดียว พญาเต่าเรือนจึงเป็นชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเพื่อบำเพ็ญบารมี หลวงปู่หลิวท่านเล็งเห็นว่าพญาเต่าเรือนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ท่านจึงได้นำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างสูง พญาเต่าเรือนใช้บูชากันได้108 ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี สู้คดีความ ประกอบการธุรกิจและอื่นๆอีกมากมาย หลวงปู่หลิวท่านเป็นพระที่ถือสันโดษไม่ลุ่มหลงทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านไม่รับและไม่ยินดียินร้ายต่อสมณศักดิ์ทางสงฆ์ หลวงปู่หลิวท่านเคยปรารภกับลูกหลานว่าท่านเกิดที่หนองอ้อ ท่านก็อยากตายที่หนองอ้อ และหากว่าเมื่อถึงเวลาที่ท่านต้องจากไป ก็อย่าได้หน่วงเหนี่ยวท่านไว้ เพราะวัฏสงสารเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ในค่ำวันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2543 เวลา 20:35 น.หลวงปู่หลิวท่านได้ละสังขารอย่างสงบ ท่ามกลางลูกหลานที่คอยมาดูใจเป็นครั้งสุดท้ายที่กุฏิของท่าน ณ วัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี รวมอายุ 95 ปี พรรษา 74 พรรษา น้อมกราบครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมข้อมูลดีๆนี้มาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ